lee da hee พิจารณาบทนำในซีรีส์ใหม่ Island ช่อง OCN ร่วมงานกับคิมนัมกิลและชาอึนอู ASTRO หลังจากที่นักแสดงสาวซอเยจีตัดสินใจไม่ปรากฏตัวในบทนำซีรีส์เรื่อง Island ของช่อง OCN ทางทีมงานได้มองหานักแสดงหน้าใหม่ และล่าสุดได้มีความคืบหน้าแล้ว มีรายงานข่าวเปิดเผยว่า lee da hee ได้รับข้อเสนอเป็นบทนำในครั้งนี้ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แหล่งข่าวต้นสังกัดของ lee da hee ได้เปิดเผยต่อสื่อว่า lee da hee กำลังตัดสินใจในทิศทางที่บวก หลังจากที่รับข้อเสนอปรากฏตัวในซีรีส์เรื่อง Island Island เป็นหนึ่งในซีรีส์ผลงานที่หลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอออกอากาศกว่าครึ่งปี ซึ่งจะฉายในครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้คิมนัมกิลและซอเยจี ถูกวางตัวให้รับบทนำในผลงานดังกล่าว และชาอึนอู ASTRO พิจารณาร่วมแสดงในผลงานเดียวกันนี้ด้วย เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีลึกลับ เล่าเรื่องราวความลับที่ซ่อนอยู่ในเกาะเซจู และทูตผีปีศาจที่พยายามมองหาโอกาสทำลายล้างมนุษยชาติ เป็นระยะเวลายาวนาน โดยปีศาจได้พุ่งเป้าหมายทางทายาทตระกูลเศรษฐี ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในเกาะเซจู อ้างถึงเรื่องราวของเว็บตูนในเรื่องเดียวกันนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อช่วงต้นปีพฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีการประกาศตัดสินใจของซอเยจี ที่จะไม่ปรากฏตัวในรับบทนำในซีรีส์เรื่องดังกล่าว ท่ามกลางกระแสข่าวลือและประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักแสดงสาว สำหรับบทบาท lee da hee พิจารณาอยู่นั้น คือบทของวอนมีโฮ ทายาทตระกูลเศรษฐีลูกสาวคนเดียวของกลุ่มบริษัทใหญ่ในเกาหลี ที่ถูกครอบครัวไล่ให้ไปอยู่ที่เกาะเซจู หลังตกเป็นประเด็นข่าวใหญ่ และเธอตกเป็นอันตรายเมื่อตกอยู่ในเป้าหมายของปีศาจ ยังไงก็ตามที่ใครบางคนสามารถปกป้องเธอจากอันตรายนี้ได้ นั่นก็คือนักล่าปีศาจ จากรายงานระบุได้ว่าคิมนัมกิลได้รับบทข้อเสนออย่างนี้เรียบร้อย ขณะที่ชาอึนอู ASTRO กำลังพิจารณาบทอยู่ สำหรับแผนการทำผลงานซีรีส์ในซีรีส์ซีซั่นดังกล่าว รวมไปถึงการจัดการแผนการต่างๆ ยังคงตัดสินใจและวางออกอากาศที่ไม่มีการกำหนดเพียงอย่างเดียว ซึ่งทางทีมผู้ผลิตและวางแผน เริ่มต้นการถ่ายทำได้เร็วนี้ในช่วงซัมเมอร์ หลังจากมีการยืนยันการแคสติ้งตัวละครเป็นที่เรียบร้อย